สวัสดีครับ
ขอต้อนรับสู่รายการอะไรไม่รู้นะครับ
ดีครับเรามาเกาะติดการเลือกตั้งกันอยู่นะครับเป็นการเกาะติดการเลือกตั้ง
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
แชร์ทำไมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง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 ไม่แชร์ต่อล่ะ
เผลอหยุดแชร์ ไม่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 แป๊บนึงเผลอหยุด
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะก็และก็วันนี้นะครับเราก็มาเกาะติดการเลือกตั้งนะครับอยู่กับผมคุณบ้อนแล้วก็
เจาะข่าว
ใช่ ไม่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อัน
มีทุกๆคนด้วยสวัสดีครับ
ไม่ จอยฟังฟังอันนี้แค่ภาคออนไลน์
จอข่าวจอข่าว
อันนี้แค่ภาคออนไลน์เฉยๆนะ
จอข่าว
อันนี้เป็นภาคออนไลน์ เราแต่เราก็อยู่กับคุณเสี่ยบ้อมนะครับอยู่กับผมแล้วก็สมาชิกนิมิทุกๆคนครับสวัสดีนะครับ
นะครับสมาชิก
สวัสดีครับไฟเตอร์ไป
สวัสดีครับขอ
ในมีนะครับ
คุยกัน
ต้อนรับสู่รายการเจ้า
ที่มาร่วมสังเกตการณ์
สวัสดีครับคุณไฟเตอร์ไปคุยกับไฟเตอร์ไป
ข้าวเจ้าข้าว
ยังไม่จบยังไม่จบไอ้นี่
นะฮะมีนะฮะมีใครบ้างนะครับก็จะมีคุณเพียวครับมีคุณไอโฟนครับมีคุณอิกกี้ครับมีคุณเลสมีคุณอาทิตย์ด้วยนะครับ
อาทิตย์สีแดง
นะครับ ก็มาร่วมนะครับผม รายการกับเราวันนี้นะฮะเอ้าการเลือกตั้งวันที่8กุมภาพันธ์ นะครับอัปเดตกันหน่อย นะตอนนี้
เอาเฉพาะจังหวัดที่เราอยู่เอาเฉพาะจังหวัดที่เราอยู่ของที่คุณต้อนด้วยกันนะครับคุณต้อนเคน
ถ้า เดี๋ยว
ขออนุญาต
เดี๋ยวเรานับจากทั่วประเทศดีกว่าตอนนี้ใครนำบ้างแล้วฮะ
โหน้ำเงินมาแบบขนาดเนี้ย
นะครับ
ไม่แปลก
อ่ะโอเค
แต่ส้มเนี่ย กรุงเทพคือกระจัดกระจาย
โอเคโอเคแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ สำหรับผลการเลือกตั้งที่เรานำมาดูในวันนี้ก็จะเป็นของไทย PBS ถูกต้องไหม
ครับผม
นะครับเพราะว่าของไทย PBS ตอนนี้คือผลคะแนนของเขาเรียลไทม์จริงๆนะเท่าที่ดูมาเนี่ย
อืม แน่นอน
อ่ะโอเค
Fighter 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 Fighter
เรามาดูตามแต่ละที่กันดีกว่าเนาะว่ามีตรงไหนบ้างนะครับ
ไม่รู้น่าจะเป็น ส้ม
ตอนนี้เท่าที่ผมดูจำนวนที่นั่งแบบสสแบ่งเขตนะตอนนี้พรรคภูมิใจไทยมีไปแล้ว125ที่นั่งแล้วนะส่วนพรรคประชาชนตอนนี้อยู่ที่70ที่นั่งแล้วก็พรรคเพื่อไทย50ที่นั่งนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ผล นะครับ ตามมาอีกหลายพรรคนะครับ
ใช่ครับ แต่แล้วก็คือกรุงเทพเขตสียังเป็นของพรรคฟ้าอยู่เลยครับเย่ดีใจมาก
เดี๋ยวนะแต่ว่านะครับกรุงเทพเองก็มีพรรคแดงด้วยเช่นกัน
หยอกหยอก
ดูของปทุมธานีครับสตูดิโอวีทีวีนะครับ
แดงน้ำเงิน
ดีแค่ไหนนะครับที่
สตูดิโอโซนิก
ไม่ดีเลยนะครับ ที่ทำไมนะครับ เขตหนึ่งนะครับ ไม่เป็นของสีแดงนะครับหยอก
อะไรนะ อะไรนะโฟนอะไรนะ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 
โคตร
ไม่มีอะไร
ลืมแล้วอะ
อันนี้คือแย่มากเลยครับที่เขตหนึ่งของปทุมธานีนะครับได้เป็นสีแดงหรือแป้งนะครับ
เอ้าทำไมเป็นส้มไม่ดีตรงไหนครับเป็นส้มไม่ดีตรงไหน
มันดีครับส้มมันดีครับส้มดีครับ
หยอก ไม่ สมดีครับผมไม่เกี่ยวกับหยอกครับไอเสียไม่เกี่ยวกับหยอกครับ
เดี๋ยวครับหนึ่ง
นะครับ เดี๋ยวก่อนนะปทุมธานีเขตหนึ่งของคุณเจษฎาดนตรีสนอตอนนี้ก็อยู่ที่ 1,471 คะแนนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็ห่างกับคุณนพพรขาวขำจากพรรคกล้าธรรมอยู่ที่630นะครับก็ห่างกันไป 841ถูกต้องไหมฮะ
อืม ห่างกันแบบมันคือแป้
ใช่ใช่
ง
นะครับ
มันคือ
เอ้ยตอนนี้
มันคือแป้ง
เอ้ยแต่ว่า
ไม่เล่นไม่เล่น
คาเซอร์แป้งได้กี่เดียที่ดา
ตอนนี้ ร้อยเอ็ด อ่า ตอนนี้ครับ ตอนนี้ร้อยเอ็ดสีม่วงมาแล้ว
อะไรนะ
สี
อะไรนะ
ก็ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดตอนนี้สีม่วงมาแล้ว
ต้อง
สีม่วงเริ่มมาแล้วนะฮะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนนะพรรค101เหรอ
บ้านขนาด
อ
ไทยสร้างไทยครับ
๋อ 83คะแนนไทยสร้างไทยนะฮะ
ไทยสร้างไทยเริ่มมาแล้วเว้ยนะครับมาแล้วเว้ย เริ่มมาแล้วเว้ย
นะครับ
ไทยสร้างไทยนะครับ
นะครับโอเคอันนี้ขอบอกนิดนึงนะฮะในช่วงนี้จนถึง2
ในเขต
ทุ่มเนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของ ผลคะแนนนะ และเราก็จะพูดกันแบบนี้นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงประมาณ3 ทุ่มและพอเป็น3 ทุ่มเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมานั่งคุยกันต่อนะถึงเรื่องของ การจับขั้วรัฐบาลนะครับแล้วก็ฝ่ายค้านด้วยนะครับ
รัฐบาลที่มีทั้งเงินที่มีโอกาส
ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
จะเป็นแกนนำนะครับ
ถ้าเราดูคะแนนบัญชีรายชื่อครับผมเขต9ครับเป็นของไทยสร้างไทย
ดีครับ
เข้าสู่บัญชีรายชื่อเฮ้ยไทยสร้างไทยเหรอ
ครับ
ใช่ครับ ไทยไทยลงมาแล้วนะครับแล้วก็บัญชีรายชื่อนะครับเขตหนึ่งยังไม่นับ
อ๋อใช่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 เอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ จำนวนที่นั่งของบัญชีรายชื่อนะครับตอนนี้เพื่อไทยนำไปเลยครับ62ที่นั่งนะแล้วก็ต่อมาพรรคประชาชน50ที่นั่งแล้วก็พรรคภูมิใจไทย38ที่นั่งและ37แล้วนะฮะ
เอาเพื่อไทยมาแล้วเหรอของบัญ
เพื่อไทยเพิ่มเป็น 63 ครับส่วนพรรคประชาชน52นะครับ
ชีรายชื่อ
เพื่อกว้าง
เออ ก็แตกต่างเหมือนกันนะฮะ
เพื่อพ่อ
แต่ที่แน่ๆก็คือนะครับ ถ้าดูจากบัญชีรายชื่อนะครับ ปทุมธานีเขตหนึ่งของคนนั้นนะครับ ที่กำลังไลฟ์อยู่ตอนเนี้ย ยังไม่นับครับ แต่ว่ากำแพงเพชรเขตสี่ส้มครับส้มบัญชีรายชื่อส้มนะครับ
ส้มแล้วนะ
กูว่าเล่
บัญชีรายชื่อส้มนะครับ
อุ้ย อย่าบอกนะว่าส้มสามเขตแล้วนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็พิจิตรเขต3นะครับ ที่ไม่ใช่เขตของคุณอิกกี้ส้มก็มาแล้วนะฮะไม่ใช่แป้งนะครับ บอกก่อนเลยไม่ใช่แป้ง
เดี๋ยวนะถ้าเราดู
โอ้
ชื่อนี่คือใช่นี่แหละแต่ว่าถ้าดูจากไอ้สอบแบ่งเขตนี่ก็คืออย่างแดงอยู่ครับ สีแดง
นะครับแดงๆอยู่นะครับ
เอ้าเดี๋ยวก่อนนะทำไมของผมยังไม่อัปเดต
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ยังในเอเชียอัปเดตนะครับเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรบ้านคุณอะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว
เรามาดูของ The Standard ครับ ตอนนี้ครับภูมิใจไทยครับผมนำไปแล้วครับอันดับที่หนึ่ง
เอาก็นั้นหลายที่แล้วเนาะก็นับกันตามนี้อ่ะ
ใช่
ใช่
นะครับแต่ว่า
ประชาชนครับอันดับสอง
ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะของ The Standard ตอนนี้ภูมิใจไทยนำก็จริงแต่ว่าคะแนนยังไม่อัปเดตนะเพราะว่าฝั่งของไทยพีบีเอสตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ
ฝั่งการรายงานคะแนนของไทยพีบีเอสตอนนี้นะฮะภูมิใจไทยได้ไปแล้ว146ที่นั่งนะครับส่วนพรรคประชาชนได้ไปแล้ว91ที่นั่งแล้วก็พรรคเพื่อไทย69ที่นั่ง
แต่ว่า ครับ นะครับ แต่ว่าในส่วนของบัญชีรายชื่อนะครับ ตอนนี้ส้มนำแล้วครับ78นำแข่งกับเพื่อไทยที่ห่างกัน1ที่นั่งครับ
ครับผม
ครับ
อันนี้ของบัญชีรายชื่อ
เดี๋ยวไปครับมา
นะครับของบัญชีรายชื่อนะครับ
แม่
ที่ตอนนี้ก็
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเห็นแล้วจะจับขั้ว
ส้มมาแล้ว เออว่ะ อย่าจับขั้วเหลือเกิน
เห็นแล้วจะจับขั้วตั้งแต่ตอนนี้แต่ผมยังไม่เอาแล้วกันนะเดี๋ยวมันจะไม่ชัวร์รอให้ทุกที่มันมีสีที่
ขออนุญาต
โอเคก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาจับขั้วกันนะครับ แต่แน่นอนแต่แน่นอนข้อมูลอ้างอิงหลักที่เราจะมานำเสนอในวันนี้จะมาจากไทย
โอเคครับ
PBS เป็นหลักนะครับ
นะครับ
ก่อน
โอเคนะครับ แต่ตอนนี้ครับของเชียร์
ดูหน่อยไปดูหน่อย
โดนแล้วครับ
ก็คือเขต5เพื่อไทยครับ
ยังไม่
โดยกินแล้วครับ โดยส้มนะฮะ
เพื่อไทยโดนกินเฉย
ส้มกับ กล้าทำเว้ย
เอ้ยเดี๋ยวนะ
เพื่อไทยโดนกินเฉยเลยนะครับแม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ
อ๋อเดี๋ยวอันนี้คุณดูฝั่งบัญชีรายชื่อหรือ
ถ้าเราดูแล้วยังเป็น
เขต
สส
เขตครับเขตครับ
ของเขตผมเห็นเป็นส้ม
ถ้าเป็นบัญชีรายชื่อ ก็นับนะ
เดี๋ยวขออนุญาต
บัญชีรายชื่อก็นับ
เดี๋ยว
เจ็ดเขตนะ
ขออนุญาตท่านผู้ชมสักครู่เดี๋ยวผมมานะฮะ
ผมรู้ครับ
มีกล้าทำ3เขตนะครับ
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่ทำไมผมยังเห็นเขตห้าเป็นไอ้นี่อยู่ผม
ถ้าเป็น โอเค เขตถ้าเป็นเขต5เชียงใหม่ของเขตก็ทั้งสองก็มาครับ แต่ว่า แบบเขตเนี่ยเหมือน คือผมก็นึกว่าแบบเขตเนี่ยแดงจะโดนกินใช่ไหมแต่พอเราดูรายชื่ออีกทีอ้าวแดงก็ยังอยู่นี่หว่า นะครับแดงก็ยังอยู่นี่หว่า
นะครับ
นะฮะ นั่นแหละก็แดงก็เหนียวแน่อยู่เนาะแต่แค่อาจจะต้องดูระยะยาวว่ามันจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับไอ้นี่นะฮะ
เดี๋ยวนะ ในเขต2ของคุณพิธีกรที่ชื่อขึ้นต้นในหนอหนูนะตอนนี้ครับ เขต2นะครับ เลี้ยวนะครับผมไปได้ไกลแล้วครับ
เออดีดีดีสวยสวยสวย ก็มาได้อยู่มาได้สวยอยู่นะครับ คุณเศรษฐสิทธิ์นะครับก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับแต่ก็ขอสวยๆนะครับสวยมาก
ใช่ โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะถ้าผมดูองค์รวมของขวานทองของเรานี่คือ
สวยมาก
สีน้ำเงินเนี่ยกินเยอะมากเลยนะ
จริงครับ
ใช่
แล้วดูครับโอ้โหสุรินทร์สีน้ำเงินยกจังหวัดเว้ย
สุรินทร์เหรอโอ้โห ภูมิใจไทยทั้งจังหวัดเลยเหรอเนี่ย
สุรินทร์ครับสุรินทร์สุรินทร์ สุรินทร์ สุรินทร์น้ำเงินยกจังหวัดนะครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะอ่ะอันนี้เราดูสสเขตเอ้ยสำหรับสสเขตมันน่าลุ้นเพราะว่าสสเขตเรา
เรียบร้อย สุดยอดไปเลย
ก็400ที่นั่งเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับมีโอกาสลุ้น
407
ขออภัยท่านผู้ชม
407
เขาว่าตอนนี้เขาก็ยังนับยังไม่ขนาดนี้ครับแต่ก็ต้องเราดูของจริงครับว่าของจริงเป็นยังไงนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมาดูบัญชีรายชื่อตอนนี้ของผมเป็นประชาชน79แล้วนะ คุณไอโฟนฮะไปดูของบัญชีรายชื่อนิดนึง พรรคประชาชน 79ที่นั่งแล้วนะพรรคประชาชนนำแล้วนะในส่วนของบัญชีรายชื่อนะครับ
โอเค เพื่อไทยลดลงมา
บัญชีรายชื่อ
หนึ่งที่นั่งตอนเมื่อกี้78ตอนนี้77แล้วลดลงมานะครับ
ใช่แต่ ว่ามันห่างไม่เยอะนะของพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย
นะครับแต่ว่าของบัญชีรายชื่อนะครับ ศรีสะเกษตอนนี้ เบอร์สองเขตที่สองบัญชีรายชื่อของศรีสะเกษส้มมาแล้วนะครับ
ส้มเขต2ศรีสะเกษนะอ่ะเรามาดูฝั่งของ
ฮะ ไม่เดี๋ยวนะ
บัญชีรายชื่อบัญชีรายชื่อบัญชีรายชื่อ
ประชามตินิดนึง นะครับ
บัญชีรายชื่อ บัญชีรายชื่อ
บัญชีรายชื่อศรีสะเกษเขต2
นะครับ
วัน
เป็นพรรค
หก เออ
ส้มนะฮะอ่ะเรามาดูฝั่งบัญชีรายชื่อก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยมาติดตามกันแบบเต็มๆในช่วงของ Nightly News นะครับ
นะครับ
ของจอคิดเห็นนะครับเย่ไม่ใช่
ไม่เกี่ยว
เขาเจาะเขาต้มนะครับเขาเจาะเขาต้มนะครับ
บ้านคุณ
ค่ะ
โฟนดูของประชามติดูของประชามติ
นะครับ HD HD
นะประชามติเอ้ยฟังประชามตินะครับคำถามเดียวประเด็นเดียวคือคุณเห็นชอบหรือไม่กับการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ถูกต้องเอ้ยถูกต้องไหมอ่ะ
HD
ครับ
อืม
โอเค และผลที่ตามมาคือหลายพื้นที่เห็นชอบ
ใช่ครับ ใช่ครับ ในหนองคายนะครับก็มีนะครับเขตหนึ่งก็เยอะอยู่เนาะ
นะครับ
เขตหนึ่งเยอะ
เดี๋ยวนะในส่วนของเห็นชอบนะคะของไทย PBS จะเป็นแบบสีประมาณฟ้าครามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วนของ ส่วนของ ไม่เห็นชอบก็อยู่สีแดงอ่อนๆอ่อนๆไม่ค่อยเข้มอะไรเงี้ยนะฮะ
สีแดงอ่อนๆ
อันนี้
ก็มีบ้างมีบ้างเป็นธรรมดา
เป็นข้อมูลของการรวบรวม
นะครับ
ผลประชามติของไทย PBS เนาะเขาจะตั้งแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นสีฟ้านะครับมีสีแดงเล็กน้อยอุ้ย
อ๋อนี่คือว่าเขตที่สี่
ถ้าดูจากฝั่งสีแดงส่วนใหญ่แล้วจะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภาคใต้นะที่เขาไม่เห็นชอบกันถูกต้องไหม นะครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคครับ
ใช่ครับเห็นชอบไม่เห็นชอบ
อ่ะโอเคครับช่วงนี้เราก็ขออนุญาตนะครับที่จะ
ของภาคก็เยอะ
พักกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันเต็มๆใน
คอมเมนต์มาเลยครับผม
Nightly News คืนนี้นะครับเจอกันครับ
คอมเมนต์มาเลยครับผม
คอมเมนต์บ้านคุณอะ